เจ้าเงินดี
ออกจากโคใช่ แล่นเต็มแก่ขะเนาะ
อาทิตย์หนึ่งคืนหลังคอยต้องการเฮ็ดข่าวสกูปข่าวของควายงามควายใหญ่
อืมอืม
พอเลี้ยวหาว่ายิ่งยงฟาร์มบอกคือปุ้ยฟ้าข่อยเข้ามาเนี่ย
อืม นี่แหละยิ่งยงฟาร์ม ไปซื้อ
ควายตัวสามสิบสองล้านเนี่ยเขาว่ามันแม่นเรียกอื้อว่าซั่นข่อยจากบ้างว่าข่อยว่า
ไปซื้อกล้วยอยู่ในประเทศไทยกันมาซื้อตัวนี้ก็มีโชคมงคลสองตัวแต่โชคมงคลมาลง
บาดนี้ไอ้ไอ้ไอ้เบาๆเริ่มเริ่มสรุปควายไปพอฟังบัดควรบัด นี่จะเตรียมให้ไฟแบบละเอียดเด้อ ทุกคนที่ขึ้นข้าวช่องเจ็ดไทยรัฐช่องอมรินทร์หลายช่องอยู่ไปส่งเข้าทู่ช่อง
เพราะว่ากล้วยนี่ตัวนี้มันถือสโลกล้วย มันถึงว่ามันถือว่าครบสูตรแต่มันก็ถือสโลกมากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
คือสรุปยังไงบอกไปฟัง
ถือสโลเกอร์เนื้อนิสัยเชื่องกระดูกใหญ่ตามมันเขานิยมกันอยู่เดี๋ยวนี้เห็นบ่
อืม
ลำโตยาวตูดงาม มันมันเขาทุกทุกลักษณะนะ
อืมอืม
มันไปอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงว่าบ่เต็มร้อยกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อืดเด้กล้วยใหญ่แต่ว่าบ่เชื่องก็มีเด้ครับ บ่ฮู้แหม
ควยบ่หู
คนเขาไปใกล้เลยมันสิส้นเขาไปไม่คันคันมันส้นผมขาสู้กินหมดนี่ กล้วยกล้วยตัวนี้
ควยหู
เขาเอิ้นกล้วยหูกล้วยเชื่อง
ควยฉโลก
แม่นกล้วยเชื่อง
ฉโลกควยหูเบิ่งจังได
จะโลกล้วยหู เบิ่งที่ตามันมีขวัญ
ขวัญจังได
มีขวัญ
ขวัญ
มีขวัญมีหน้าตา
คำว่าขวัญหมายถึงจังได
หมายถึงว่าจอมไหมจอมมันเป็นจอมเขา
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ทำข่าวว่า
บ่มือหน้ามือหน้า
ค่าเฮียนผุนแม่ผุนแม่
เอาเอาเยอะใจเก้าไอ้เยอะเก้าเอาไป
มือหลังจะไม่ได้มาได้ค่าเงินก่อนจุดประสงค์คุณราคาคุณ
ไปไปไป
อ้าว
ไหนอยู่ไหน
โอ้ยทายออกไปแล้วผมบอกราคาซื้อ
เจ้าเห็น
ที่หน้าเห็นบ่
ยังว่าไปทางพี่
โอ้บ่พอกล้วยบ่
ไปเลยติ
ราคาเฮียนคน
โอ้ยนอนก็ถ่ายอยู่
คือคือผมเห็นที่สามดูแล้วผมผม
คุณสมบัติหยังไงก็พ่อ
ใช่ก็ครับ
จะต้องมีหยังไงกับคุณสมบัติ
ขอมาอะไร
ตามันเป็นหยังก็เป็นขวัญ
เขาเอิ้นตาแต้มแก้มจ้ำตาขาวนี่คือเขาเอิ้นตาแต้ม
ค่ะ
แก้มจ้ำก็คือจุดขาวๆนี่นะ สามอ่องก็คือข้อคองข้ออ่องมัน
ค่ะ
ถ้ากล้วยที่บ่ถือฉลกมันสิเป็นกล้วยที่ขวนอยู่หมองข้อหมองไส้แอกเขาเอิ้นกล้วยแอกแตก
อืมอืม
ไถหน้าก็ไปบ่ม่มมือบ่ม่มห้อง
อืมอืมอืม
ถ้าขวัญอยู่หน้าผากนี่เขาเอิ้นกระบาลหัวแตก
อืม
แม่นเขาว่ารักก็แล่นไปหาเขา
อืม
อันนี้เป็นจังซั่นโบราณโบราณมันเว้าเพิ่นว่าให้ซื้อ
ซื้อเจ้าควายหยังนี่
เจ้าเงินดีครับ
เจ้าเงินดีฟาร์ม
ครับ ฟาร์มยิ่งยงฟาร์มครับ
ค่ะ
อยู่ตำบลอุ่มเมาครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ละคะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มีผู้เสนอให้อยู่ราชบุรีก็ให้สิบสองล้านเจ้าของเขาบ่ขาย
ค่ะ
เพราะว่าขายใช่ไหมพอ ขายบ่พอบ่ขายดอก